ครับก็สวัสดีตอนบ่ายๆครับผมสุภสุคนครับนี่ครับมื้อนี้ได้เห็ดปวกมาครับผมเป็นเห็ดปวกดำหรือว่าเห็ดปวกจิกเนาะครับเนาะแล้วแต่เอิ้นครับผมนี่ครับได้มาก็ได้แกงใหญ่อยู่ครับผมก็สิมาแกงกินสวยครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงเนาะครับเนาะ ยังบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงครับเครื่องครับผมหอมแดงกับพริกแดงครับผมตำหยาบๆแล้วก็ตะไคร้ทุบครับผมมีส่ำนี้ครับผม ผักมื้อนี้เป็นใบอีตูกับลูกโดดครับผมผักติ้วผักออกแอบบ่มีเด้อครับเด้อทางเชียงรายพะเยานี่ผมเลาะเบิ่งเบิดแล้วครับมันบ่ค่อยมีเดี๋ยว อ่าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะเอาจากชัยภูมินะครับมาปลูก ไว้ใส่แกงเนาะครับเนาะอ่ะเตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเหลือแต่ลงหม้อแกงครับผม เอาครับผมมื้อนี้แกงเห็ดโคนครับผม เห็ดปวกเนาะครับเนาะอันเดียวกันครับใส่เครื่องลงไปครับ นี่ใส่ลงไปเลย อยากบอกว่าผมกินรสจัดนะครับผมใส่พริกหลาย นี่อ่า เห็ดโคนครับผมบ่ได้ตัดนะครับแกงเบิดดอกเนาะครับเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวมันจะยุบลงครับ ใส่ลงไป ดอกงามๆกับพอมีครับผม โอ้ขานี่ ขายาวครับผมอ่ะบ่เป็นหยัง บ่เป็นไงเลยครับ ผมน้ำเริ่มเดือดแล้วครับใส่เกลือลงไปครับน้อยหนึ่งครับผม เดี๋ยวมันจะมีปลาแดกปลาไหลอีกเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมันจะเค็ม น้ำปลาร้าครับผม ครับพี่หนึ่งกับอีกน้อยหนึ่งครับผม สูตรเก่าครับผมเปลี่ยนแต่เห็ดครับ มันจะเป็นเห็ดปวก ผงชูรสครับผม ผมใส่ซ้ำนี่แหละ เห็ดปวกมันหวานนะครับผม ไม่ต้องใส่ชูรสหลายปานใด เริ่มยุบแล้วครับ รสดีครับผมน้อยนึง ให้น้ำมันนัว เดือดบุบๆแล้วครับผม เห็ดกระยุบครับอันนี้นี่ครับ น้ำก็ที่ออกไหลเห็ดปวกนี่น้ำไหลในจักหน่อยครับผมเพราะว่ามักสดน้ำครับ น้ำเห็ดปวกนี่หวาน หดหดลงแล้วครับเหลือซ้ำนี้ครับผม เห็ดปวก อาซิมเบิ้งครับผมอันนี้ใกล้สุกแล้วครับ ซิมน้ำครับ อืม โอเคครับผมหวานแต่ว่าจางหน่อยนึง จางหน่อยนึงใส่ เกลืออีกหน่อยนึงครับผม น้ำมันไหล ปลาร้าอีกจักหน่อยครับ อาจจะได้แล้วครับอันนี้แซ่บแล้วครับ สุดท้ายครับผมใบอีตูกับลูกโดดครับ นี่ใส่ลงไปเลย เรียบร้อยครับผมมัน ตัวของแซ่บอีกแล้วครับผม เห็ดปวกครับผม ขาวจั่ว เอาเสร็จเรียบร้อยครับผม แกงเห็ดปวก นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม เสียงรถสิบล้อครับ <laughs> บ้านอยู่ติดถนนครับผม พักนี้มานอนบ้านนะครับไม่ได้นอนทงนานะครับผมเพราะว่ายายม้อนไปกักตัวอยู่ครับนี่ แกงเห็ดปวกอันนี้ก็ต้องแบ่ง ไปให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าอีกนะครับผม ขายาวๆครับ เรียบร้อยครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผมนี่ครับหน้าตาแกงเห็ดปวกหรือว่าเห็ดโคนนะครับเนาะนี่ครับ ประมาณนี้มันจีเอ่อหนึบๆเนี่ยจังน้อยครับผมเห็ดโคน ซิมนี่ครับผม สดร้อนๆ อยากบอกว่าน้ำน้ำแกงนี่แซ่บครับผมน้ำแกงเห็ดโคน สดร้อนๆนี่มากหลายครับต้องใส่น้ำหลายๆแน่จักหน่อยแกงเห็ดโคนครับผม อืม เข้าท่าอยู่ครับผมนี่ครับผมหน้าตาแกงเห็ดปวกก็ที่ประมาณนี้แหละครับผม นะครับเนาะ อันนี้ก็ยาวโพดนี่ <laughs> บ่ได้ตัดครับผม นะครับเนาะบางดอกมันยาวบางดอกมันก็สั้นพอตักได้ครับผม อ่ะผู้ใดอยู่ใกล้ก็มากินน้ำกันครับนี่ครับ ฮ้อน อ่ะขออนุญาตไปกินข้าวก่อนครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คือสิมีเพียงเท่านี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ